กราบสวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปนี้ กับลาวพัฒนาชุดเต็มเนาะค่ะ ค่ะพี่น้องอากาศร้อนแป๊บนึงค่ะ อยู่ไฮ่อยู่นาก็บ่เย็นพี่น้อง บ่มีลมเลย ต้นไม้ยืนตรงที่รีต้นไม้ก็ได้บ่มีวีเลยค่ะ อ้าว ฮ้อนฮ้อนฮ้อนพี่น้อง ยิ่งเปิดพัดลมยิ่งฮ้อนค่ะ คลิปนี้แอดจะลงเป็นลาวพัฒนาชุดเต็มเนาะค่ะ หลังจากที่ทยอยลงชุด 10 หน่วยล่างที่มันประกบคู่ได้แล้วเนาะ มื้อนี้ก็ขอให้เดินต่อเด้อปู่เนาะค่ะ ให้พี่น้องได้โชคได้ลาภนำสูตรที่เคยเดิน เพราะว่าพี่น้องก็จะตาม แอดเชื่อว่าพี่น้องก็จะมีผู้ตามอยู่สูตรเก่าที่มันเข้างวดที่แล้วเนาะ ก็ขอให้เดินต่อเด้อค่ะ ค่ะ ไปเบิ่งคำเตือนของทางช่องเฮาก่อนเนาะค่ะพี่น้อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางที่สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภท โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณค่ะ ย้ำเป็นแค่แนวทางเท่านั้นค่ะพี่น้อง ค่ะ สำหรับรัฐบาลไทย รอก่อนเนาะค่ะ ให้ทยอยลงอันแนวทางหมู่นี้ก่อนเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ เซียนสารคามงวดที่แล้ว จับคู่บ่เข้าพี่น้องเนาะค่ะ มีแต่ 04 อันนี้มีแต่ 06 กับ 07 เนาะค่ะ 30 ก็มีพี่น้องแต่บ่เข้า เซียนเพิ่นวาง 0 กับ 1 เนาะค่ะ 0 กับ 1 เข้าที่ 0 อยู่ค่ะพี่น้อง เลขเด่นเนาะค่ะ ทางโรงเรียนเพิ่นจะปิดเทอม อาจจะมีเสียงแทรกเข้ามาเนาะค่ะ บ่เป็นหยังดอกเนาะพี่น้องเนาะค่ะ เพิ่นก็ทำงานของเพิ่น เฮาก็ทำงานของเฮาเนาะค่ะ เซียนสารคามจับ 06 07 16 17 สามโตหางเดียวบ่เข้าพี่น้องนะคะ แต่เลขเด่นเพิ่นบ่หลุดเนาะค่ะ เลขเด่นบ่หลุดค่ะ ไปเบิ่งแนวทางของงวดนี้ของเซียน แอดจะสลับใส่เมจิกบ้างเป็นบางมื้อ เพราะว่าแอดแพ้กลิ่นเมจิกเนาะค่ะ กลิ่นนี่จะกลิ่นแฮงจักหน่อยหนึ่งเนาะค่ะ แต่มันมองเห็นพี่น้อง มันชัดเจนเนาะค่ะ แอดจะพยายามใส่ให้บ่อยเนาะค่ะ เพื่อความชัดเจน แพ้ แอดเป็นภูมิแพ้เนาะค่ะ ถืกกลิ่นแล้วก็หายใจบ่ค่อยออกปานใดจั่งซี้แหมค่ะ แล้วก็บางครั้งก็ถ้าแฮงๆนี่ก็จะเป็น เป็นไข้ แล้วจาม จามแล้วก็เป็นไข้เนาะค่ะ ขออนุญาตเอาของเซียนออกค่ะ มื้อนี้แอดก็ยังจับศูนย์อยู่ เซียนก็ยังจับศูนย์อยู่เนาะค่ะ จับ 0 กับ 6 ที่เลขเด่นเนาะค่ะ เจาะที่ 02 03 62 63 สามตัวหางเดียวเซียนเพิ่นวางไว้ 064 พี่น้อง แคปเอาเด้อค่ะ คาเทียของเพิ่นมาเดินต่อเนาะค่ะ พี่น้อง ขออนุญาตเอาออก เดี๋ยวแอดจะเอาเขามาวางให้พี่น้องแคปอีกที่หนึ่งเนาะค่ะ ไปเบิ่งของน้องต้าเนาะค่ะ น้องต้างวดที่แล้ววาง 8 กับ 9 กอดกันออกอยู่ที่บนพี่น้อง ผลบนออกที่ 489 เนาะค่ะ แอดกำลังงงอยู่ว่า เอ้ย ว่ามันเจ้าของลงผลผิดเนาะค่ะ ผลออกอยู่ที่ 0489 เอาเมิดโหลดจะได้ไปที่เดียวเนาะค่ะ 0489 นะคะ เอาทับกันก็นะ 0489 ค่ะพี่น้อง 489 แต่เฮาวาง 589 โอ้ย เสียดายคักแน่พี่น้องเอ้ย เนาะค่ะ ของน้องต้าวางเด่นที่ 8 กับ 9 80 81 83 90 91 93 วางสามตัวหางเดียวไว้ที่ 589 ออก 489 พี่น้องเนี่ย 489 โอ้ เสียดายแต้มเดียวเนาะค่ะ แต้มเดียว โอ้ยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เสียดายแฮงเนาะค่ะ เด่นกอดกันออก แต้มเดียวหนึ่งกะบ่ต่ำให้แน่นอนพี่น้อง เพราะว่ามีเอฟซีอยู่ในกลุ่มเนาะ เพิ่นเคยบอกแอดว่า สามตัวนี่จะเอาไว้ทุกรอบเลยค่ะ แต่เฮาจะวางหน่อย แต่ว่าเฮาเอาไว้ทุกรอบว่าซั่นเนาะค่ะ อย่างหน่อย 589 เป็น 489 นี่ บาท 2 บาทก็ยังดีพี่น้องเนาะค่ะ ค่ะ ไปเบิ่งแนวทางของมื้อนี้เนาะค่ะ ขออนุญาตเอาอันเก่าของน้องต้าออก มื้อนี้ยังวางตัวเก่าอยู่ค่ะพี่น้อง ที่ 8 กับ 9 จับคู่ก็มี 84 86 80 94 96 90 สามตัวหางเดียวคือ 892 ส้นกันตัวนี้กับของแอดตัวใดตัวหนึ่งตัวนี้เนาะค่ะ ชนกันตัวใดจังถ้าเบิ่งพี่น้องนะคะ เป็นจั่งใดพี่น้อง ของน้องต้ากะเดินดีอยู่เด้อค่ะ ค่อนข้างจะเข้าบ่อยคือกันนะคะ สำหรับ เพราะว่าแต่ว่าสามน้อยเมื่อวานนี่เข้าสามรอบเลยเนาะค่ะ เข้าตัวเน้นแต่เป็นตัวกลับ 49 วาง 49 ออก 94 เมื่อวานเนาะค่ะ แล้วก็ 42 26 เมื่อวานนี้บ่ได้ลงยูทูบพี่น้อง คือว่าล่ะ แอดเร่งแกะสูตรคักหลาย บัดนี้ความเครียดมันสะสม แล้วผลที่มันออกมามันผิดเป้า คือเฮาอยากให้มันเข้าหลาย มุ่งหวังเกินไปเนาะค่ะ หวังหลาย บ่ได้ดังหวังกับผิดหวัง ก็เกิดความเครียดบ้างเนาะค่ะ ความเครียดสะสมพี่น้องนะคะ ไปหาหมอ หมอเพิ่นบอกว่าให้ใช้วิธีลดเบา ที่เฮ็ดอยู่อีหยังกะให้ถอดออก 50 เปอร์เซ็นต์พุ้นค่ะ แต่งานนี้เป็นงานที่เฮามักเนาะ ให้วางแอดบ่วางดอกค่ะ แต่แอดขอถอยๆ ซะก่อนเนาะค่ะ มีเอฟซีถามว่าจะวางรัฐบาลชุดพิเศษมื้อใด ขอเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์เด้อค่ะพี่น้อง ตอนนี้แอดนั่นเจ้าของจักหน้อยหนึ่งก่อนเนาะค่ะ ขออนุญาตเอาออกนะคะ จั่งสูตรลาวพัฒนาเนี่ย มันอาทิตย์หนึ่งสามมื้อเนาะ เฮ็ดแล้วมันบ่เข้า อันนี้ก็หนักคือกันพี่น้อง เพราะฉะนั้นเสาร์นี้จะบ่มีสูตรใหม่ออกมาให้เห็น จะเดินสูตรเก่าไปซะก่อนที่ยังเดินอยู่ เดินยาวเดินดี เดินดีพร้อมสูตรล่างเนาะค่ะ มื้อนั้นแอดวาง 678 เอฟซี 890 มาหมดเลยค่ะ ผู้ใดอยากซัพพอร์ตให้ค่าน้ำชากาแฟเพิ่นติดต่อมาได้เด้อค่ะ ผู้ใดได้นำเพิ่นเนาะ อยากให้ค่าน้ำชากาแฟเพิ่น ถือว่าเดินดีเลยค่ะ แอดจับ 6 กับ 7 บ่มาเนาะค่ะ บ่มา แต่เลขเด่นชนกันอยู่ที่ 8 มื้อนี้ชนกันบ่ มื้อนี้แอดมีความมั่นใจว่ามันจะวินกันได้บ่มื้อนี้เนาะค่ะ ขออนุญาตเอาออก มันก็เคยวินกันได้เด้กับของแอดเนาะค่ะ มื้อนี้ของแอดมื้อนี้วางเลขติดบนล่างไว้ที่ 2 3 4 ของเซียน ของเอฟซีเพิ่นให้ 890 ที่มีให้เห็น ระหว่างของแอดกับของเซียนเพิ่นเนาะ ของเอฟซีเพิ่นเนี่ย แอดมักบ่ แอดจับ 2 กับ 3 ตั้งเลยมื้อนี้พี่น้องเนาะค่ะ แอดจับสูตรของแอดวิ่งรูด 3 กับ 2 เนาะค่ะ 38 39 30 ยิงเข้าไปหั้นเลยพี่น้อง จังซี่จังซี่ก็ยิงลงมาได้ แอดมีความเชื่อว่ามื้อนี้เปอร์เซ็นต์ที่มันจะกอดกันวินกันได้ มีหลายเปอร์เซ็นต์อยู่ค่ะ คันสูตรบ่หลุดเนาะนะคะ 632 พี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เดินทางมาถ่ายคลิปแล้วเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณเอฟซีพี่น้อง ผู้เข้ามารับชม มากดไลค์กดแชร์ เปิดการมองเห็นซอยแอดเนาะค่ะ ก็ขอให้ผ่านเด้อค่ะ มื้อนี้ขอให้ผ่าน ขอให้พาพี่พาน้องได้โชคได้ลาภเนาะค่ะ เดี๋ยวแอดจะยกกล้องให้พี่น้องแคป ถ้าเฮาเอาเมจิกเขียนมันก็จะชัดเจนจังซี่เนาะพี่น้อง มันดูสวยงามชัดเจนเนาะค่ะ แอดจะพยายามใส่แมสใส่หยังเว้ากะเทื่อสิแล้ว 8 นาทีกว่า แอดเคยใส่แมสอัดคลิปพี่น้อง เนื่องจากถืกกลิ่นเมจิกเนาะค่ะ เกือบตายพี่น้อง หายใจบ่ออกเนาะ มันเป็นอากาศก็ร้อนซ้ำมื้อนั้นเนาะ เอา ว่ากันไปตามวาสนาพี่น้อง ก็ให้เฮงให้ปังเด้อค่ะ ขอบคุณผู้เข้ามารับชมมาเบิ่งโฆษณาให้แอดจบกะหลายท่านเนาะค่ะ ขอบบุญขอบคุณเด้อค่ะ ในน้ำใจของท่าน ก็เดินทางไปไสก็ให้แคล้วคลาดปลอดภัย พบพ้อแต่สิ่งดีๆ เนาะค่ะ เข้ามาในชีวิตเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ดีมีแฮงทุกท่านทุกหม่องทุกบ่อน สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ